โอเค มากราบสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวลูกรักของ จี เอ็ม นะครับผมมาแล้วสำหรับสกินใหม่ของ Violet นะครับ Realm Guardian นะครับ Leviosa แม่งชื่ออย่างกับไอ้นั่นเลยคาถาของแฮร์รี่พอตเตอร์ คล้ายๆนะครับหรือชื่อไทยก็เป็นแบบอะไรนะ เอ่อผู้พิทักษ์อาณาจักรนะประมาณนั้นก็มาในราคา น่ารักนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับสกินแบบก็เรียกแหละ Ultimate เออใช่เป็นสกิน Ultimate นะก็ถือว่ายังไงก็ต้องได้อะสกินเนี้ยเอาจริงนะผมว่าเป็นสกินที่แม่งคุ้ม คุ้มสุดแล้วของสกินในเดือนพฤศจิกายนนี้นะตัดไอเจนอสตัดไอทัสึมากิออกไปเลยแม่งไม่มีอะไรเลยสกินไม่มีความสงความสวยเลยสักอย่างความคิดผมนะนี่ส่วนตัวแบบ มันไม่ได้อะเออถ้าเทียบนะสี่สามสี่พันนั้นไปจ่ายไอ้นั้นนั้นกลับมาจ่ายเนี้ยอันนี้หกร้อยกว่าคุ้มกว่าอีกอันนี้ผมก็ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็พอดีก่อนที่จะได้รับสกินนี้นะครับคุณต้องไปที่หน้าของกิจกรรมก่อนหน้านี้นะมันจะเป็นมันจะมีให้กดรับได้อยู่เงื่อนไขก็คือคุณต้องไปเล่นในโหมดพวกสามสามหรือโหมดห้าห้าปกติก่อนนะแล้วมันจะเหมือนกับว่าเป็นส่วนลดให้เรา ในการที่แบบจะซื้อสกินนี้จากราคาแค่พันสอง เหลือหกร้อยเก้าสิบเก้านะมันจะลดไปให้ประมาณห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อยหนึ่งบาทห้าร้อยหนึ่งคูปองเออ นี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูแม่งโคตรสวยเลยตอนเปิดมาแม่งโคตรอลังการ โอ้โหนี่ดูสิ แอนิเมชันพร้อมเป็นผู้พิทักษ์แบบว่า มังกรด้วยนะครับผม สีขาวสวย นี่ดูสิหกร้อยเก้าสิบเก้าทุกคน คุ้มไม่คุ้มล่ะแอนิเมชันโคตรอลังการ แถมมันได้หมดเลยนะนี่เดี๋ยวผมเปิดไอตัวของ สกินนี้ให้ดูเดี๋ยว คือแบบ อือหือ ไงล่ะปืนเนี่ยสองกระบอกนะนี่คือปืนพกสองอัน นักรบมังกรแล้วข้างหลังจะเป็นแบบเหมือนเป็นกาแล็กซี่กาแล็กซี่หน่อย แล้วก็จะมีมังกรอยู่ข้างหลัง นี่ เนี่ยคุณจะได้เป็นเอฟเฟกต์สกินดวงดาวเอฟเฟกต์เสียงนะครับฉากหลังแฟนตาซีแล้วก็เสียงแบบเป็นเสียงเพลงโบราณนะแล้วก็แอนิเมชันหน้าล็อบบี้ เออมันจะได้หมดเลยเวลาคุณแบบเข้าไปในหน้าล็อบบี้ได้กรอบรูปอะไรด้วยแล้วก็เอฟเฟกต์โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของสกินอันนี้กันในโหมดทดสอบเลยแล้วกันเนาะ โอเคนี่เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดินให้ดูก่อนนะ อ่าเฮ้ยได้อยู่นะมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เราดูท่าวาร์ปกัน มันเหมือนเป็นดอกไม้เหรอแล้วมีมังกรโผล่มาแล้วก็บินอยู่บนท้องฟ้านะ แล้วลอยขึ้นไป นี่คือท่า warp สำหรับ skin ของนางนะ โอเค เดี๋ยวปิดโหมด เอ ไอ ก่อน แล้วก็ปิดคีย์ป่าอะไรก่อนนะครับ อันนี้ เอ่อ มาลองทำการใช้ skill ดู นี่ยิงธรรมดานะครับ โอ้แต่ยิงธรรมดาเหมือนยิงปืนเลเซอร์เลยวะ สวยงามนะครับ นี่คือยิงธรรมดานะ เดี๋ยวผมปิดโหมดแบบ อมตะให้ เอ ไอ มันก่อน โอเค ยิงธรรมดา ประมาณนี้นะครับ นี่คือการกลิ้ง ไม่ใช่กลิ้งสิ อันนี้มันกระโดดยิงแล้วเนี่ย กระโดดนะครับ ไม่ใช่การกลิ้งแล้ว ปกติไวโอเลตจะกลิ้งนะ แล้วก็ปืนจะเปลี่ยนเป็นปืนกระบอกใหญ่ๆนะ ถือสองมือข้างล่าง รูปแบบคล้ายๆมังกรเลยนะ หน้าหน้าเหมือนมังกรเลย แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับผม ยิงปุ๊บ เป็นเหมือนลำแสง แต่จะเป็นลำแสงลูกใหญ่กว่ายิงปกติหน่อยนะ ปุ๊บ อ๋อ โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วดู skill สองกัน อ่า ปุ๊บ จะเป็นระเบิดเหมือนกับ เออ มันจะเหมือนพื้นหลังมันเหมือนเป็นดวงดาวนะ แบบเป็นเหมือนหลุมดำมัน พอระเบิดตุ๊บเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนข้างในจะเป็นหลุมดำมั้ง ในอวกาศอ่ะ เออ นี่ก็ประมาณนี้นะสำหรับ เออ skill สอง นี่ skill หนึ่ง skill สอง ใช้มันจะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดู ultimate กันครับ ยิงปึ้ง เฮ้ย เป็นอะไรวะเมื่อกี้ เดี๋ยวจะทำไมมีมี cooldown ด้วยอะ แต่เป็นปืนที่แตกต่างจาก skill หนึ่งอยู่นะครับ มันจะสั้นลงมาหน่อยแต่มันจะยิงแบบยิงยิงไกลขึ้น แล้วก็อันนี้จะทำไมมันมี cooldown ด้วยวะผมงงจัง เดี๋ยวยิงไปแล้วเหมือนจะเป็นหน้ามังกรไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เออที่ผมก็ปิด cooldown แล้วนะทำไมมันยัง cooldown ใน ulti มันวะ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวยิงใหม่ ใช่มี cooldown อ่ะ ผมงงจังทำไมถึงมี cooldown อันนี้เดี๋ยวจะเป็นชุด combo นะครับผมสำหรับการใช้ skin อ่า skill หนึ่งปุ๊บปุ๊บ skill สองตุ้ม ใช่ มันเป็นหน้ามังกรด้วยว่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำจากด้านนี้ให้ดู เห็นไหมเป็นมังกรโผล่มา เวลาเรายิงโดนอ่ะ เป็นหน้ามังกร น่าจะเป็นมังกรตัวที่อยู่ข้างหลังเราเวลาเรา warp อ่ะ เออ ถ้าจากมุมเนี้ยไม่เห็นต้องดูจากมุมข้างอ่ะ เดี๋ยว โอเค นี่ skill หนึ่ง skill สองมังกร เห็นไหม เออ แฮะ ดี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  ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรูปแบบ skill ของ Violet นะ เดี๋ยวไปรับชมไฮไลท์เต็มของเกมกันได้เลย โอเค มา เข้ามาอยู่ในหน้าล็อบบี้แล้วนะครับ คือแบบว่าอันนี้ผมอัดตั้งแต่ตอนประมาณตีสามตีสี่ได้นะ ตอนตื่นมาแล้วเห็น skin ใหม่มันแบบว่า โอ้โห แล้วพอซื้อมาปุ๊บ กว่าจะได้โอกาสในการเล่นน่ะ แม่งโคตรยากเลยจนต้องล็อกไอตัวไวโอไว้ข้างบนน่ะ เออ เพราะแบบว่ามันมีคนแย่งไวโอเล่นกันเต็มเลยไง แย่งกันเยอะจริง แบบโอ้โห แบบตัวมันเพิ่งมาใหม่ไง เออ แล้วนี่เพิ่งได้โอกาสมาเล่นนะครับผม ไป เดี๋ยวขอเซต skin ของก่อน นี่ เอาเป็นเพลงค้างว่ะ แต่เพลงแม่งอลังการดี <laughs> เพลงค้างให้ตายเถอะ เฮ้ย อันนี้เป็นแบบท่าวิ่งมันสวยนะ มันมีไอตัวเส้นที่เป็นท่าวิ่งปกติมันอะเห็นไหมข้างหลังนั้น แล้วพอมันไปใส่กับเอฟเฟกต์ไฟของ อันนี้ผมเป็นเอฟเฟกต์ ท่าวิ่งของไซตามะอะ มันดูแบบเพิ่มเพิ่มเพิ่มออร่าข้างหลังให้มันดูดูสวยขึ้นนะในความคิดนะ โอเคมาครับ อันนี้มายืนอยู่ในเลน dark นะครับผมก็เดี๋ยวนี้รูปแบบการเดินก็จะประมาณนี้แล้วเนาะ ไวโอไอไวโออ่ะพวก carry กับ offlane มันก็จะสลับกันนะเพื่อจะได้เอามังกรเล็ก ก็ค่อนข้างจำเป็นอยู่ดีนะครับสำหรับการเก็บ object ของเกมนี้นะ ผมเจอฟอร์เรนว่ะด้านนี้ฝั่งนั้นเป็นเอลสูกับแก๊กน่าจะอาดูอินกลางเนี่ยนะ ถามจริงเหอะฝั่งนั้นไม่ได้มี mage ว่ะ มีแต่แค่อ๋อ mage เข้าไปฟาร์มตูเลนไปฟาร์มอยู่ นี่คืออะไรจะมาเฮ้ยเดี๋ยวเราแล้วมาแล้วก็ทิ้งกันอย่างนี้เหรอไอ้ล็อกซี่มึงนี่โอ้โห คือล็อกซี่มาแล้วก็ล็อกซี่ก็ทิ้งเราอะ ไม่เอาดีอย่างนี้จะไปแหลมอะไรก็บอกกันด้วย โอเคยิงไปก่อนนะครับอันนี้ skill สองก็ skill ด้วย skill หนึ่ง skill สองยิงไปยิงไป อันนี้ผมจะออกเป็นรองเท้ากัน ซีซีมานะครับผม ไม่ถนัดจริงๆสำหรับสายรองเท้าตีไวนะ เจอแบบยิ่งเจอตัวตัวจับตัวอะไร หนีได้ก็น่าจะดีกว่านะ อู้เดี๋ยวนะมีแก๊กมีอะไรด้วยเดี๋ยวเอลสุทำไมหมุนอย่างนั้นวะ <laughs> โอ้โหโอเค ไม่ได้จริงล็อกซี่เราช่วยนายได้แค่นี้แหละ เขาโถมมาสี่เลยแฮะ และเรามาช้าไปหน่อยอะ ได้ไหมยิงกระสุนมังกรใส่หน้า ได้เหรอแก๊กไม่ได้นิดเดียวโอ้เสียดายจัง มานามานา ไม่ได้เหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวอันนี้อะไรวะอ๋อแท็บของเอลสูเหรอ อุ๊ยเดี๋ยวอะไรวะโอ้ก็ว่าทำไมโดนยิงแล้วยังยังแบบ กระสุนวิ่งผ่านตัว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์คลิปหืมมึงจะมาฆ่าฉันจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ โอเคขอกลับก่อนนะครับนี่คือท่าวาร์ปที่วาร์ปไปเห็นแล้ว มังกรบินรอบตัวแล้วก็ฟิว yes ต้นเกมไวโออาจจะต้องกลับบ้านบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าการใช้ มานามันค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่า ความแรงการยิงอะไรของมันมันมาจาก skill ทั้งสามอันของมันไง ก็เลยมานาอาจจะเปลืองหน่อย จะไปช่วยเติมกลางหน่อยนะครับผมได้ไหมแม่ พอมาปุ๊บแม่ง teamfight หายอีกแล้ว เขาได้มังกรไปแล้วนะครับผมตอนนี้ แดดเรากับล็อกซี่ไปอันนั้นดีกว่าไป buff แดงฝั่งนู้น จริงๆก็น่าจะมาดู carry สักหน่อยนะบางทีให้อยู่อะไรคนเดียวฮะยิงกระสุนมังกรอัดหน้าเข้าไป โอ้ไม่นะแก๊กไม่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  โอ้โห เกือบไป บางทีเดี๋ยวนี้ เล่น carry นอกจากจะยืนเลนเก่งไม่พอนะครับคุณต้องรู้จักดูแลตัวเองให้ได้ด้วย <laughs> มันจะมี roam ประเภทแบบไปเดินเกมให้เพื่อนอ่ะ เออไอพวกไอพวกที่เดินเกมให้เพื่อน carry ที่เอาหยิบมาเล่นก็ควรจะเป็น carry ที่แบบมีการหนีได้นะ <laughs> จะได้แบบดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมี moment แบบ tank support roam อะไรมายืนคอยคุ้มกันแล้วนะครับผม ค่อนข้างยากเดี๋ยวนี้ roam สายบวกเพ โอ้โหแม่งตำราไหนพวกมึงวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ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 ทำไมมันมาหาผมวะ น่าจะไปหาล็อกซี่นะอยู่ใกล้สุดผมน่าจะเป็นคนยิงก่อนนะ มันไปดูตำราไหนกันมาว่า roam สาย สายแบบสายเดิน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 ว่อน map นี่ฮะ ถ้าไปช่วยป่าพอเข้าใจเว้ยแต่นี่ก็ป่าก็ไม่ได้ไปช่วยป่าแถมแม่งเหมือนกับไปกวนเขามากกว่า <laughs> จริงๆ roam มันจะเดินให้แบบได้คุณภาพจริงผมว่าไม่เดินกับ carry ไปเลยก็เดินกับป่าไปเลยก็ได้ครับแล้วก็คอยดูรวมๆของเพื่อนไว้ ไม่ต้องไป off ไม่ต้องไปดันเลนคนเดียวอะไรให้มั่วซั่วเลยมีหน้าที่กันก็กันอย่างเดียว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล็อกซี่หนีมาก่อนได้ไงล่ะหาตีมาให้กูด้วย ไปเลยไปกลับบ้านไปเลยไป คือแบบดีนะออกรองเท้ากันสถานะถ้าเมื่อกี้ออกรองเท้าตีไวนั้นคือหนีไม่รอดแล้ว โอ้โหแม่งล็อกล็อกซี่เอ๋ย นี่ก็หมุนจริงแต่ skill เอสูนี่สวยโอ้ย คือแบบใช้ flicker ใช้อะไรไปหมดแล้วนะโอ้โหแม่งโถมมาสามตัวให้ตายเถอะมากันมากก็ดีนะ แรดแม่งไม่ลงมาเลย ได้ไหมอ่ะเดี๋ยว อยู่ดีเลือดกับมานาก็พุ่งขึ้นมา <laughs> โอเคบวกได้ต่อตอนแรกก็ต้องกลับบ้าน อืมยิงก่อนครับยิงยิงยิง ยิงโอ้โหดีมาก ไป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 ได้นะแก๊กน่าจะได้อยู่นะ ยิงอันติใส่เข้าไป ระเบิดเวลาปุ๊บอือหือพอเล่นไม่ได้ว่ะหนีไปละ เอ๊ะ เดี๋ยวผมไปดันข้างบนดีกว่าข้างล่างป้อมแตกไปละ เดี๋ยวไปออกเป็นดาบคินะครับเดี๋ยวเอ่อเจาะเกาะผมน่าจะออกเป็นตัวของมุลาไปเลยนะเพราะว่ามันมีพวกแก๊กมีพวก อาดูอินอะไรด้วยนะค่อนข้างหนาเลย เออลืมบอกเซตของก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะเอาพลังแฝงรวยมานะครับสำหรับ ไวโอก็น่าจะเหมาะสุดแล้วแหละ จะได้เกิดเร็วๆนะ carry กับ mage ครับ ยิ่งเกิดเร็วยิ่งยิ่งดีนะครับผม ได้ไหม อุ้ยจริงๆนี่เคลียร์เคลียร์เข้าไปซิไม่มีใครเข้าไปเลยเหรอวะ โอ้โหมันอยู่ทั้งสามตัว เฮ้ยได้นะจริงๆเมื่อกี้กว่าจะเข้าโหไม่ช้าไปหน่อยเหรอ โอ้โหเกือบไม่ได้ เนี่ยมานาก็หมดพอดีด้วย กลับบ้านยังบ่อยอ่ะ ไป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 ถอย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  เป็นไรไม่รู้แม่งเจอคำว่าถอยทุกทีแม่งชอบบวก เออ ไม่เข้าใจ อ่าถ้าวาร์ปโชว์ต่อนะครับ โคตรอลังการนะเขาบอก แม่เหมือนกับเกมก่อนเนี่ยก็เจอมาแล้วทีหนึ่ง เป็นคนไปบวกเอง เป็นคนเข้าไปเอง พอแพ้ไฟก็หาว่าเพื่อนไม่เข้าไปช่วย เอ้า แล้วแบบสถานการณ์มันก็ดูอยู่ว่า เฮ้ย มันเข้าไปไม่ได้ไหมมันเข้าไปมันก็แพ้อยู่ดี ถ้าเข้าไปตาย พอตายปุ๊บ มาโทษเพื่อนบอกว่าทำไมเพื่อนไม่เข้าไปช่วยมาช้าจัง อ้าวเฮ้ย มึงเข้าไปเอง เพื่อน มึงเข้าไปเองแหลมขนาดนั้นใครจะเข้าไปช่วยมึง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต้องถอยมาก่อน มีทั้งไอเอลซูกับฟอร์เรนว่ะ โลมผมอีกแล้ว โลมแม่ง ไป ดูงานข้างล่างอีกแล้ว ต้องดูแลตัวเองอีกแล้ว โอ้โห ให้ตายเถอะ มาหน่อยก็ดีนะ อ่ะอ่ะ จะเรียกจนกว่าจะมา อ่ะ มันต้องมาสักคนเนี่ย โอเค แรดมาวะ ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไปเอาไอ้แท็บมันออกก่อนดิ น่ารำคาญจริง แต่แท็บอันนี้มันดูโกงเลยนะ มันดูแบบเนียนกับพื้นอ่ะ มันไม่ได้นูนมาเหมือนกับพวก แบบถ้าเรามีไม่ได้มี skill อะไร ไม่ได้มี skill อ่ะ ไม่ได้มี skin สวยๆ บางทีแท็บมันจะนูนไปลูกกลมๆเห็นได้ชัดอ่ะ แต่นี้แบบมันดูแนบกับพื้นเดีย skin นี้ก็มีผลเกี่ยวกับ เอฟเฟกต์เหมือนกันนะ ดูยากแบบบางที โอเค ไปไหนต่อ เอาไงดี โอเค ตอนนี้ออกด้านล่างได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเหลือแต่ข้างบนอีกนิดหน่อย โอเค สวยครับ อืม เฮ้ย เข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จสิ สวยงาม ฟอร์เรนไม่ยอมกลับบ้านว่ะ นี่แหละ ไอ้พวก ไอ้พวกคนที่แบบ นี่แกมึงแน่เหรอ เลือดอยู่แค่นั้นยังไม่ยอมกลับบ้าน ไม่ต้องทำตัวเป็นพระเอกเลย เลือดน้อยก็ควรกลับ พอเอาเป็นรูนคิอย่างนี้มาแบบมันดูดเลือดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะยกเว้นแต่ถ้าผมจะออกของไอ้นั้นน่ะ ถ้าจะออกไอ้ตัวธนูก็ได้เดี๋ยว ผมไม่น่าจะออกตานี้เดี๋ยว น่าจะเน้นเป็นพลังโจมตีเป็นหลักนะครับผม แล้วก็เน้นแบบดันป้อม อาจจะต้องกลับบ้านบ่อยหน่อย ต่อไปเป็นโอมินะครับผม เดี๋ยวได้ไหม ยิงพลังมังกรใส่เข้าไป แก๊กอีกนิดเดียว โอ้โห ไอ skill หนึ่งนั่น cooldown นานจัง นิดเดียวเมื่อกี้จะได้แล้ว อย่าโทษเรานะ เราก็อยากได้เหมือนกัน แต่ skill มัน cooldown ช้า ไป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  ทำไมเน็ตเลยเนี่ย โอ้โห โคตรหน่วง เอามา ขอขอ buff หน่อยแล้วกันนะ buff เล็กแล้วกัน เพื่อนเอา buff ใหญ่ไป ถ้ายังไม่ late game มากจริงๆ ก็ไม่ควรไปแย่ง buff ฝั่งตรงข้ามตัวเองมากนะครับ ให้ฟาร์มเรามันได้ฟาร์มไปเลย จนกว่าจะ late game อะไรก็ค่อยไปแย่งมัน ค่อยว่ากัน อันนั้นก็ถือว่าเกิดเกิดกันแล้ว ต้นเกมไม่ต้องไปแย่งเลยของเพื่อนเขาต้องเกิดก่อน อืม ยังไงดี โอ้โห เดี๋ยวเคลียร์ป้อมนี้ก่อนก็ได้วะ ป้อมจะแตกเอา โอ้โห Thunderbird โดนตาย โอ้ ไม่รอดว่ะ โอเค ถือว่ายังไม่แรงมาก ถ้าปกติถ้าของ full กว่านี้ เมื่อกี้ก็น่าจะตายแล้วนะ สงสัยเป็นเพราะ skin ใหม่ยังไงล่ะ เพิ่มความอึดด้วยเกราะมังกรเข้าไป นี่ ยังไงก็ต้องซื้อครับทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้ คุณควรไปซื้อ ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วเดือนนี้ อันเนี้ยคุ้มสุด เจนอสกับทัศมากิช่างมัน อันนั้นเกินไป ลิขสิทธิ์บ้าเลย สุ่มที สามสี่พัน แถมแม่ง เอาจริงๆนะ เอฟเฟกต์ skin ผมว่าตอกต่อยมากเลยอะถ้าเทียบกับ อันนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับ skin เนี้ยอะง่ายๆ สวยครับผม ปิดฉาก โอเค โอมิมาแล้วดันป้อมได้คราวนี้สบายหรือ สวยปั๊บปั๊บอืม ดัน ตอนนี้ยิงติดขี้ประมาณพันกว่านะครับชวับปั๊บ ดันป้อมไป ดันไป ดันไป ทำไมมันดันช้าจังวะ นี่ฉันมีโอมิแล้วนะเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวถอยมาก่อน โอ้โห ดีนะว่า flicker มันหนีอีกชั้นมือด้วย ไม่งั้นแม่งตาม ไม่อยากไปยุ่งมาก โดนชุดเดียว Thunderbird ใส่แม่งหนียาก นั่นแหละ ถ้าเทียบนะ อันนี้คุ้มสุดแล้วทุกคน ไปซื้อไป ไปซื้อกันได้ หกร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น อันอื่นผมไม่แน่ใจ อาจจะมีในช่วงเดี๋ยวมันมีพวกคริสต์มาส พวกอะไรอย่างนี้มาด้วยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหม ตู้มสวยครับผมโดน ulti เข้าไป ดีนะมันมันมัน Thunderbird ล็อกคนอื่นอยู่ ตูเลนเมื่อกี้ เอาสิ ทำไมไม่เอาอ่ะ เอาสิ เอาสิ ยืนทำอะไร มาเปิด ใครเปิดวะ จะให้ carry เปิดเหรอ ถามจริงเหอะ ฟาร์มมันก็เปิดได้ มันไม่ได้มังกรใหญ่ในขนาดนั้นอยู่กับสองคน ทำไมต้องให้ carry รับ damage แทนยังไงวะ โอ้โห โอเค ไปครับ ไปช่วยข้างบนกันก่อน ไม่รู้มันทำอะไรอยู่ โอ้โห ติดกำแพงเขินเลย โอ้ ไม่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  อ่ะ ปล่อยตรงนี้แล้วกันมังกร อ่ะ สวย ลากใครมาวะ โอเค อ๋อ ลากเอาดูอินมา จะจบได้ไหมวะ จริงๆก็ได้นะ ถ้ายืนกันดีๆหน่อย โอ้โห แก๊ก อ้าว โอ้โห กระโดดผิดทางมาโถเอ้ย เอื้อ และไอ้คนที่โดนดูดนั้นรอดมาด้วยนะ อือหือ เมื่อกี้หน้าแตกเลย กลายเป็นว่าไปเสียเหลี่ยมแก๊กจนได้ มันลากไอ้นั้นไป แล้วมันก็ flicker มาดูดผมพอดี ผมก็เสือกกิ้งไปหามันตรงๆข้างหน้าด้วย ไวโอก็ยังว่าครับ ถ้ากิ้งงั้นกิ้งออกข้างนะ อย่ากิ้งไปข้างหน้า มีแต่ตายกับตายส่วนมาก โอเค ดันป้อมไปก่อนนะ จบไปได้เหรอทุกคนเมื่อกี้ ฝั่งนั้นแบบเขาก็เริ่มกันหนาแล้วนะ อย่างว่าแต่ตัวเราไม่ได้มีตัวที่แบบล้วงล้วงเข้าถึงข้างหลังได้ดีขนาดนั้นไง พี่เลนน่า เรามาลองดูกัน โอ้โห เริ่มเริ่มเริ่มไม่โอเคแล้วว่ะ ฝั่งนั้นเริ่มแบบเริ่มกันได้เต็มที่แล้วอะ โอ้ยเดี๋ยวอะไรวะ โอ้อุ้ยสิบสี่นาทีแล้ว ไม่ทัน ก็ว่าเดี๋ยวอยู่ในมังกรหาย อ่ะอ่ะฟาร์มไปฟาร์มไป เก็บของเก็บอะไร อันนี้ได้เกาะตายเกิดแล้วนะครับ ต่อไปเอาเป็นฟิเลนทูธมานะ เร่ง damage ขึ้นมาหน่อย จริงๆเซตของประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะขายรองเท้าดีไหม แต่คิดว่าไม่น่าขาย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีแบบ เออ ไม่มีแบบอะไรนะ เวลาหนีอ่ะ เออ มันจะหนีลำบากอะสิ เดี๋ยวโดนแก๊กดูดโดนอะไร ล็อกซี่ไม่รู้โดน อันนั้นไปด้วยหรือเปล่า แบบออกล้างมาด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้ เออช่วยเพื่อนกันก่อน ไงล่ะ แกต้องขอบคุณบุญคุณฉันละเดี๋ยว โอ้โห ได้ว่ะ แต่เราก็เกือบตายอีกแล้ว อ่ะดูเลือดจากคีฟก่อนเผื่อช่วยได้ ถ้าจากคีฟพวกเนี้ยพอได้อยู่ครับเลือดจะเด้งมาอยู่ โอ้โห ไม่ถึงข้อดี ให้ตายเถอะ โอ้ <laughs> ได้กลับบ้านบ่อยแน่ๆ เออ มันก็จะมีแบบตอนนี้เห็นเซิร์ฟไต้หวันที่ดูข่าวมา มันก็เริ่มมี การปรับใหม่แล้วนะครับผมสำหรับตัวละครแล้วก็เซตของ รู้สึกว่าเซตของสาย roam ที่เป็นตัวล้างอ่ะ จะโดน nerf เรื่องของเวลานะ จาก cooldown ปกติจะ หกสิบ ตอนนี้ cooldown จะเปลี่ยนเป็น เก้าสิบ ก็ถือว่านานขึ้นนะ สำหรับสาย roam ก็น่าจะแบบเออกว่าจะได้ใช้แต่ละทีต้องคิดหน่อย สวยครับผม เข้าไปยิงแก๊กตายพอดีว่ะ โอ้ยโอ้โดนใครยิงวะ โอ้โห เกือบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงนี่ก่อนยิงนี่ก่อน โอ้ผมโดนของใครวะน่าจะเอลสูแหละแต่แบบแรงจัง เกือบหายเลยเมื่อกี้ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่ด้วยนะเว้ยเฮ้ยไม่อยู่ด้วยนะเว้ยมันตามมาอย่างเดียวเลย โอ้โหถ้ามันมีสปินนี่มันโอ้โหเดี๋ยว ไม่นะโอ้ยดอกว่าวโอ้โห รอดอยู่ผมยังอยู่ครับผมยังอยู่ ผมยังรอดอยู่โอ้โหรอดได้ไงวะ โอ้โหว้าวตรงนี้แหละ
I'll never leave. I'll protect
ไปเติมมานาไปเติมเลือดก่อน แม่งตามมาแบบโอ้โหจะเอาชีวิตให้ได้น่าว่าแค้นจัด อ่าโอเคกลับมาต่อนะครับเมื่อกี้อะไรแล้วนะอ๋อเอ่อเซตไอเทมโลม ล้างสถานะโดน nerf นะแล้วก็ อันนั้นก็โดน nerf เห็น น้องอ้อยไม่รู้ทำไมโดนอีก มันก็มันก็เก่งนะแต่มันก็โดนไปแล้วนี่แล้วมันก็ยัง nerf อีกเออก็น่าจะเล่นยากแล้วน้องอ้อย ปรับใหม่ที่เห็นตอนนี้มีแต่ไอตัวกบนะไม่รู้ชื่ออะไรละไอกบที่ถือไม้เท้าอะ support อะเออไอตัวนั้นอะโดน nerf ไอยโดน nerf อะโดนปรับ ปรับใหม่ โดยได้โดนปรับใหม่สิต้องบอกว่าโดน buff เออ buff ใหม่แต่ถ้าปรับใหม่อ่ะจะเป็นตัวของ แบทแมนกับไอตัวที่เป็นกะลาสีอ่ะ เออไอตัว support อีกตัวเลยผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันเออนี่คือจะตัวที่มันจะมีการปรับใหม่นะ ที่เห็นเห็นอยู่ ชึบชึบยิงไปก่อนนะครับยิงไปก่อนโอเคเฟรนทูธเพิ่งได้เลยวันเนี้ย โอเคคราวนี้ก็จะเร่ง damage ได้ขึ้นมาหน่อยนะ ดันยากไม่ยากดูเดไอ้ป้อมสองป้อมนั้นยังดันไม่ได้สักทีเนี่ย พอมัน late game แล้วมันเริ่มหนาแล้วไง เข้ายากจัง ตูเลนก็แรงด้วยนะฝั่งนั้น ฮีโร่สองเราสองฝั่งไม่ได้ไม่ได้หนีกันมากนะครับผมว่าพอสู้ๆกันได้แต่ว่าต้นเกมเราทำได้ดีกว่า เราเลยแบบดันเขาได้ขนาดนั้นนะแต่นี่ late game แล้วไม่แน่เหมือนกัน ว่าจะอยู่ใครจะอยู่ <laughs> ขอแค่ตอนนี้ อย่าพลาดพอ อย่าโดน shutdown เนี่ยโดน shutdown โคตรโคตรโคตรน่าเจ็บใจเลย cooldown นานไม่พอแถมแบบ มีสิทธิ์ที่เขาจะโถมมาแล้วชนะได้อะตอนนี้แบบ ใครพลาดก่อนคนนั้นแพ้อะ late game ไปสวยสวยได้ครับ ulti เดี๋ยวนั้นยังจะเกิดเกิดสวย โดนลาดว่ะ แต่ไม่เป็นไรของเราก็เต็มแล้ว ช่วยๆกันอะ โหนี่เออแบบผมเอาคิ เอารูนมาผิดหรือเปล่าวะขนาดไอ เอลสุโดนผมไปหนึ่งดอกนี่มันยังแบบ ลดน้อยจัง เอ้ยมึงใส่เกราะหรือเปล่าเอลสูทำไมมันยิงยิงอ่ะยิงอ่ะยิงผมแรงแต่ผมยิงมันอ่ะไม่แรงเลยทำไมวะนี่เลือดเลือดก็หายอีกแล้วหายไปไหนวะโอ้โห เฮ้ยนี่ใส่ของผิดวะเนี่ย
Never leave.
ก็ถูกแล้วนี่โอ้โหเดี๋ยวนะ มันเบาขนาดนี้เลยเหรอ เออก็เซ็ตประมาณนี้นะไม่ต่างกันแล้วส่วนมากไวโอใช้ทำไมยิงไม่เข้าเลยวะ
Like rivers carving canyons,
แปลกจัง
change is imperceptible.
อ้าวเรียบร้อยโดนโถมาอีกแล้ว แล้วเอลสูมันน่าจะออกเกาะแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว มันออกเกาะไหมวะเมื่อกี้ ก็ไม่ได้ออกนี่ทำไมเลือดมันไม่ลดโอ้โหเฮ้ย น่าสงสัยจริง
Not seen.
สงสัยผมว่าผมน่าจะเอารูน รูนนี้รูนมาผิดแน่เลยปกติไวโอมันใช้คีสิบหกได้ไหมวะ แล้วต้องเป็นอัตราคีว่าของมัน ไม่เชิงว่าอัตราคีสิว่ามันไม่ได้ออกของตีไวอะไรขนาดนั้น คีสิบหกก็ใช้ได้ครับจริงๆแต่น่าว่าแบบตัวฝั่งนั้นน่าจะหนาเกิน แต่ก็ไม่ได้เหตุผลว่าทำไมผมยิงเอลสูไม่เข้านะโอ้โหมึงเอาถึงป้อมเลยเหรอบางทีก็อ่ะหลบหลบหลบอ่ะ อ่ะ จะเอาพี่มันก็ยากหน่อยนะบางที ความเป็น skin ใหม่ยังไงล่ะบินเร็วอย่างกับมังกรแน่ ที่จริงน่าจะเร่ง damage อีกอันได้นะแต่ผมขายตายเกิดไปอะแต่ว่าเอออย่าเลย
To fish and
แค่นี้ก่อน
him for a lifetime.
ต้องมีสักอันไว้การันตีว่าถ้าเราตายเราจะออกมาได้อย่างน้อย ตายเกิดอีกชิ้นก็โอเค แค่ข้องใจว่าทำไมยิงเอลสุไม่ตายนี่เนี่ยตายแล้ววะโดนแก <laughs> ทุย ทำไมโดนลัด
Guardian Dragon.
ไม่หรอกเดี๋ยวว่าไม่ได้เมื่อกี้เรานี่แหละจะมาลัดเขา แต่ลัดไม่ได้ <laughs> โอเคตอนนี้เอลสุมันอันนั้นไปแล้วนะครับน่าจะดันได้อยู่ไม่มี carry แบบ ยิงสนับสนุน ที่เหลือมีแต่ตัวหนาๆ ตัวหนาๆจริงไม่ค่อยน่ากลัวหรอกที่มันน่ากลัวเพราะมันกันในตัวบางๆข้างหลังอยู่แหละ ก็เลยแบบถ้าเก็บพวก carry เก็บตัวบางๆได้มันก็ พอแบบยิงเอ้ยได้ไหม สวยสวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยว creep ไม่เข้าดิเดี๋ยวยิงป้อมเนี่ย โอ้โหมันก็ไปดัก creep อยู่ฝั่งนั้น ไอเราก็ได้ยิงอ่ะมันก็ยิงไม่ได้อ่ะ อ่ะเอาให้สุดอ่ะโอ้โหแม่งเข้าสักทีเหอะจะยิงแล้วเนี่ย ได้ไหม โอเคไปยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อม ป้อมสิป้อมเออเยี่ยม ไปไล่ฆ่ากันอยู่แถมมันไม่ตีป้อมกันวะ แหม อยากได้คิวหิวเกินบางทีหิวมากไปซื้อข้าวไป Realm Guardian Leviosa <laughs> ไอ้เหี้ยท่าแม่งแฮร์รี่พอตเตอร์สัตว์ชื่อ เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ ชิ
Things are never what they seem.
ได้ตัวลิเลน่านะครับผม ก็โอเค ได้อยู่ โอ้เขาได้เหรียญทองด้วยว่ะ ล็อกซี่ยังได้ด้วยว่ะ โอเค ก็อาจจะลงดีก็ได้ ผมอาจจะมองไม่เห็น โอเค เราก็ได้ไป สิบจุดเก้า นะครับผม assist สิบ แล้วก็ตายไปหนึ่งนะ แล้วก็ฆ่าไปได้เจ็ด ได้ดันป้อมเยอะนะ ส่วนใหญ่ <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ skill ของ skill อะสำหรับ skin ของตัว Violet นะครับผมไปจับจองกันได้คุ้มค่า
Nothing is more important than this world.
ทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับสำหรับการลงแค่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วได้ skin ระดับแบบ เอ่อ Magician ไม่ใช่ Magician เดเอ่อ Unlimit เอ่อ Ultimate มา <laughs> ลืมชื่อตรงนี้ตลอดเลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจทางช่องกลับบ้านเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับ ฝากช่องทางเหมือนเดิมนะครับ TikTok YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ขอโทษด้วยเสียงอาจจะเหนื่อยๆหน่อย เพราะอัดคลิปตอนตีสี่ตีห้าโอเค ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย see you.